สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะคำที่มักจะย้ำกับแม่เสมอส่องโพสต์เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเคยโพสต์ถึงแม่ปิ่นมักย้ำในวันสำคัญ ส่องโพสต์เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรสามลูกชายสุดหล่อแห่งบ้านวัฒนศิลป์เคยโพสต์ถึงแม่ปิ่นเกตมณีที่มักจะย้ำเสมอในวันสำคัญ ไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือด้านการแสดงมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเต็มที่ปิ่นเกตมณีหันหลังให้วงการบันเทิงและยกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นคุณแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงเจ้านายจินเจตลูกชายคนแรกที่วันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มเจ้าขุนจักรพัฒน์อายุ สิบเก้า ปีและลูกชายคนสุดท้องเจ้าสมุทรจากอายุ สิบแปด ปีจนกลายเป็นสามหนุ่มหล่อจากบ้านวัฒนศิลป์ที่หมายปองของสาวๆที่อยากขอสมัครเป็นลูกสะใภ้ของแม่ปิ่นเกือบทั้งประเทศเพราะสามหนุ่มใช้แววหล่อและเก่งมาก แต่แม้จะไม่ได้เห็นผลงานผ่านทางจอแก้วหรือจอเงินอีกแล้วแต่แม่ปิ่นก็มักจะพาเจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ออกงานอีเวนต์บางครั้งคราวและหลายครั้งแม่ปิ่นเปิดใจให้สัมภาษณ์สื่อถึงบทบาทความเป็นแม่และความสนิทสนมกับลูกทั้งสามตลอดการเลี้ยงดูและเธอกับลูกค่อนข้างใกล้ชิดสนิทสนมสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องหลักการเลี้ยงดูแม่ปิ่นง่ายๆสบายๆขอแค่ทำตามกฎเหล็กสามข้อ หนึ่ง ห้ามแย่งของเล่น สอง ห้ามแย่งของกิน สาม ห้ามแย่งผู้หญิง ด้านมุมตรงข้ามลูกชายคนโตน้องเจ้านายก็เคยเปิดใจถึงแม่ปิ่นว่าสนิทสนมและไม่เคยมีความลับต่อกันรักแม่มากและจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดและสิ่งที่เรามักจะเห็นเป็นประจำในวันสำคัญของผู้หญิงที่ชื่อปิ่นเรามักจะเห็นสามเจ้าโพสต์ความรู้สึกในใจให้แม่ได้อมยิ้มไม่ว่าตัวเองจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม อย่างล่าสุดในวันแม่ปีที่แล้วเจ้าขุนประเดิมยอดคำหวานรูปคุณแม่พร้อมแคปชั่นว่า Best Mama in the world Love you ครับ Mom รัก Mom ที่สุดในจักรวาล ส่วนเจ้าสมุทรก็ไม่น้อยหน้าโพสต์รูปแม่พร้อมบอกว่า I love you ขณะที่พี่ใหญ่อย่างเจ้านายใช้โอกาสวันเกิดอายุครบ สี่สิบเก้า ปีของคุณแม่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาส่งข้อความสำคัญถึงปิ่นเกตมณีว่ารักแม่มากพร้อมเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า Give her best wishes all ขอส่งความปรารถนาดีให้เธอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ